แม่งอะไรส่งแม่ง
มึงเล่นแมงนัสอีกแล้วเหรอ
ดูดิ ตัวเมนอะ
ที่ชีวิตมึงจะเล่นอยู่แต่ตัวนั้นไงวะไอ้สัส
เราตอนนี้
กดตัวอื่นนี่น้ำลายยืดเลยไปไหน
มีพุทด้วยนะประเด็นอะ อืม ตอนนี้พี่ดอยหยิบไอ้นี่เหรอวินเทอร์ไปบนธาตุพิษเหรอ
What the fuck?
Prepare for battle.
โอ้ยเย็ดแม่เจอ sniper ไอ้สัตว์ ไอ้เด็กกินมึงไม่ยืนเลย carry หรือว่าเล่นกลางไว้สัตว์มึงยืนเหี้ยเลนบนเนี่ยโอ้ยตัวทั้งตีนด้วยเอาตัวตีไกลมันเลนบนแม่งเหมือนยืน top แล้วเจอเวนเลยโคตรเด็กเหี้ยเลย
<laughs> เป็นท็อปอีกแล้วเหรอ
โอ้โหมันคือเปลี่ยนจากโอ้ Immortal แม่งคือเปลี่ยนจากโยนน้ำมันกลายเป็นโยนพิษแทนนะโคตรสวยเลยเหี้ย
พี่ดอยคิดเหมือนกันไหมแล้วว่าพวก carry ที่เอามา top อะมันเป็นเกย์
สวยจัด
จะเป็นเกย์เหี้ย อ๋อไม่เห็นดาร์กแมปอีกเวนนะ
หรือ ระวังเด้อพี่ดอย
ยามระวังอ่ะอันนั้นแหละมันเดินไล่ผมหายไปหมดเลยสโลว์สโลว์แล้วสโลว์อีก
ผมจอยยิงแทงไปเดี๋ยวผมขัง sniper
สไนเปอร์เลย
ได้
ได้ไปอยู่ ดาบฟันวิญญาณ
ผีหลอกวิญญาณหลอนนะ หนีไปไหนไม่รอดหรอก ไม่เลยฉันยังไม่เวล6อะ
โดนพี่ มันโดนพี่ผมอยู่คิวตัว กระทืบมัน
โดนมาทำพี่ชายอ่ะ
โอ้กูก็ไม่คิดว่าปักแม่งจะไป
อืม
เดินให้พุชเชอร์กัดไอ้เหี้ยกูสัตว์วาร์ปมา
ทีม ทีมเราเพื่อนเรา
เกี่ยวมันดิเกี่ยว มันดิ
Your middle tower is under attack.
ไปดูนะมีขัง
มีขังวะ
ขังแล้วขังแล้วขังแล้ว เอ้า โดนอะไรเนี่ยเป็นคิงมา ครับ
ก็
อุ้ย โอ้
ประเด็นคือแม่นตีวะ
งงงไปหมดแล้วโดนดึงไปโดนดึงมา
โอ้เพื่อนเพื่อนมันจะ skill ติโดนไหม เพื่อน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 ไม่ติตั้งแต่แรกอะฮัลโหล
เฮ้ยโอ๊ยสวย
เก็บไปรอบเลยอะ
สวยหรือเปล่าวะเมื่อกี้
น่าจะเล่นไม่เป็นดูจากทรง
เล่นได้เป็นจริงกูว่างั้นแหละ ประเด็นคือมันเก็บแบบมันเก็บติไว้ทำไม
มัน
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ยืนอยู่ตั้งหลายตัวไม่ใช่อันติ
นั่นน่ะสิกูก็ไม่เข้าใจ
แค่ก็จบแล้วเวทคิงก็หนีไม่ได้ติดแข็งกูไอ้เหี้ย easy เลย อะไรวะ
เอาไปเลยคิว
นี่มันอยู่คีปอีกหนึ่งให้ตายหาได้
The enemy's middle tower has fallen.
เอาได้ปะ
ยังไม่มีขังนะไม่มี skill
คิวขอไปได้เลย
ใครมาวะเนี่ย
คิวขอไปได้เลย
ได้กดให้กดได้โอ้ shit ผมขอขังมาเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ต้อย
มันนาหมดว่ะคิวแย่ละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไปเลย อย่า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 โอ้ยโอ้ยอย่าดึงกูอย่าดึงกูพี่ต้อยพี่ต้อยมาพี่ต้อยไม่ต้องมาโอ้โห
สวยคิวทำไปดิ
โอ้ย นึกว่าพี่ต้อย
คอมโบ
นึกว่าพี่ต้อยจะมาตายคู่เธอเมื่อกี้
คอมโบคอมโบสโลว์มันตึง
ใช่ใช่
ฮะ
เรา
เหี้ยอะไรวะ
คอมโบคอมโบสโลว์เรามันตึง
อ๋อ
<laughs> มือดีมาเลย
กูได้ยินว่าผมโฮคอมโบสโลตะบลามันตึงอะไรวะ
<laughs>
<laughs> เอาตะวันตอยกินไก
ดีเธอดีโชคดีลิ้นเปรี้ยพูดไม่ชัด ข้างล่างโดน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 ข้างล่าง โดน
ตำรวจลงพื้นที่ครับตำรวจลงพื้นที่
ตำรวจลงเยอะมากตำรวจลงเยอะมาก
โดนอะไรเนี่ยอย่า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 ทิ้งทำอย่างนี้
โอ้ชิบหายแล้ว
ช่วยด้วยครับ ขอที่หนึ่งขอมันไส้มึงมานานแล้ว เอ้ย
ฮะ เอ้า
เราติดใจ
กูช่วยทำไมเนี่ย
อ่ะหมดเลยว่ะ
ตายอยู่ดีทำงั้นมึงตายนะไอ้เป็ด โดนนะปะ
อุ้ยอะไรวะ
Your top tower has fallen.
อะไรมาสโลว์จังวะมันเดินไม่ออก โอเค
เรปเปอร์เล่นสายซุ่ม
Ultra kill
เรปเปอร์เล่นสายซุ่มอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เหี้ย บูเชอร์เอาวินวอลคงเป็นไปไม่ได้
ได้กลิ่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผู้ช่วยโดนตามผมอ่ะเฮ้ย
ตัว
โดนฮุกแน่เลยโดนกัดโดนกัด
อ่ะ ไม่ เกิน
โอ้แม่งฮุกเพื่อนไปแดกแล้ว
เฮ้ย ปักมันเจ้าคิดเจ้าแค้น
ไอ้เหี้ยนี่ก็ห้าวเกินไอ้สัส
เลือดก็มีอยู่แค่นั้นนะ ฝากสไนด์ไปก่อนนะเดี๋ยว
เอาคิว
โอ้ sorry ผมไม่อยากให้มันทำยิงเพื่อนเราเท่าไหร่
ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
แกจะรู้ตัวก็สายไปแล้วบูเชอร์
เปิดปั๊บ
<laughs>
แกอยู่ในดงอำนาจของพิษของร่างของฉันแล้ว
อยู่ในดมของเขา
แล้วบอกเลยกูไอ้ทอยเขาคอมโบเพิ่มเวท
แกไม่อาจวิ่งหนีได้ยังไงล่ะไอ้เปรตเอ้ย
ไอ้วอเทคฉันน่ะมันตัดวิ่งยังไงนะ
เอ้ยช่วยสามคนแยก
The enemy's middle tower has fallen.
ล่างเลย พี่ร้อยสามคน
โอ้
รอยสามรู
เฮ้ยแปลก
รออาร์พีแล้ว ช่วยตีหนะครับช่วยตีหนะครับ
กูโดนอาพีดิกูไม่มีอะไรหนีเลย
มัน ไม่มีอาร์พีมันไม่มี
The enemy's middle barracks
แต่กูวิ่งละ
เย้
has fallen.
ยฉันว่าแล้วฉันต้องโดนแบบนี้
แต่มันไม่มีอาร์พี มันไม่มีแต่ว่ามันมีสิ่งเนี้ย
เออ
<laughs> นั่นแหละสิ่งที่กูกลัว
นั่นแหละคือทำไมผมถึงไม่เดินเข้าไป กูแค่เดินเข้าไปก้าวเดียวกู
ดีกว่าซื้อเข้าว่าพี่อย่างงี้ซื้อนี่ซื้อเข้าว่าเลยเพื่อความปลอดภัยมีภาพเลย วิ่งเข้าบอลแล้วก็เปลี่ยนเดินช้าเลย
ที่ซอย คอยเนซอยยับซอยหลี ซอยนกกรงหลี
โอ้ยมานาหมด
เดี๋ยวผมกดให้เดี๋ยวผมตายไปแล้วลองเกินก่อน
ฮะ
อีก14 วิเองแป๊บเดียว พี่ทอยก็ได้แค่ซอยเวททิ้งหรอกไม่ได้ซอยผมหรอก
Your top tower is under attack.
ไอ้เหี้ยแม่งพยายามจัดไอ้เหี้ย
บูลลี่
เดี๋ยวตัวตีแล้วเขาจะกู
รับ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 
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's top tower has fallen.
จะฮุกสวย ดิ
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้ โห อุ้ยเอ้า
เอา เอาจะขังมันไปขังเพื่อน อ่า
แต่จริงๆเมื่อกี้มันก็ไถได้นะมันแต่มันไปทำอะไรวะ
The enemy's top tower has fallen.
โอ้ยโบโบอะเอา
เกินด่าตัวด่า เลย
The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
งูกินลาซี่งูกินลาซี่ตาที่
You now have mega creeps.
แล้วได้ถ่ายกลัวงูกินลาซี่
Radiant structures are fortified.
เอ้าใครเขาขังวะโอ้เสียจังหวะเลยอยู่
ให้เพื่อนเล่นบ้างให้เพื่อนได้เกิดบ้าง
<laughs>
Dire victory.
easy กว่าตาที่แล้วอีกสัก เหี้ย
ดีใจ
เพิ่มเวทอะโดนเพิ่มเวทอะ เหี้ยพี่ทอยกูโคตรแรงอะ
วีเอ เชียมันมาเหนือผมเอมันอีไซ ยอมไม่ได้ว่ะ
มันอีใส่หรือเปล่า
อืม